ลางบอกเหตุแห่งความโชคดีมีหลายอย่าง เช่นการฝันเห็นสิ่งมงคลอย่างพระโลงศพหรือทอง การที่สัตว์นำโชคเข้าบ้าน เช่นค้างคาวบินเข้าบ้าน การที่มือขวากระตุกหรือการพบเห็นเหตุการณ์ที่ดีระหว่างเดินทาง เช่นเห็นคนทำบุญหรือคนให้ทาน ลางบอกเหตุจากความฝัน ฝันเห็นพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อว่าเป็นลางดี ฝันเห็นโลงศพ ทำนายว่าจะได้รับลาภจากการเสี่ยงโชค ฝันเห็นทอง เชื่อว่าจะสมหวังตามสิ่งที่ตั้งใจไว้ ฝันเห็นผี เชื่อว่าจะหมดเคราะห์และมีโชคลาภ ฝันว่าได้อุ้มเด็ก ถือเป็นลางดี ลางบอกเหตุจากสัตว์ ค้างคาวบินเข้าบ้าน ถือเป็นสัญญาณที่ดีโดยเฉพาะถ้าบินเข้ามาในห้องรับแขกหรือใกล้หิ้งพระ เชื่อว่าจะได้โชคลาภ งูหรือตัวเงินตัวทองผ่านหน้ารถ อาจเป็นลางบอกเหตุให้โชคดี คางคกขึ้นบ้าน เชื่อว่าเป็นลางที่ดีว่าจะได้โชค ลางบอกเหตุจากร่างกาย มือขวากระตุก เชื่อว่าเป็นลางที่ดีมากอาจได้รับโชคลาภหรือลาภลอยจากการเสี่ยงโชค มือซ้ายกระตุก เชื่อว่าเป็นลางร้ายอาจจะต้องเสียเงินเสียทองอ ไฝแดงหรือจุดสีแดงที่ฝ่ามือหรือนิ้วนาง โบราณเชื่อว่าจะมีโชคลาภ ตาซ้ายกระตุก หากกระตุกในช่วงเช้าถึงบ่ายเชื่อว่าจะมีโชคลาภภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลางบอกเหตุจากสิ่งรอบตัว เจอของที่ไม่เคยหาเจอระหว่างเดินทาง ถือเป็นลางดี เห็นคนกำลังให้ทานหรือทำบุญระหว่างทาง เป็นลางที่ดี เห็นคนกำลังก่อสร้างบ้านหรือถักไหมพรม เป็นลางที่ดี พบเจอขบวนขันหมากหรือขบวนรถแห่นาคระหว่างเดินทาง เป็นลางที่ดี ฝนตกตอนเข้าบ้านพอดี ถือเป็นลางดี ลางสังหรณ์ลางบอกเหตุว่าตนเองจะมีโชคใหญ่ หลายคนมักสงสัยกันว่าเมื่อเรามีความรู้สึกหรือมีลางสังหรณ์ลางบอกเหตุสิ่งนั้นจะนำมาสู่โชคลาภให้กับเราได้หรือไม่ หมอมีนอาจารย์อรรถพลเผยความหมายทำนายฝัน ลางสังหรณ์และอาจจะนำไปสู่การมีโชคลาภของคุณก็เป็นได้ ลางสังหรณ์ลางบอกเหตุว่าตนเองจะมีโชคใหญ่ ฝันเห็นองค์เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระหรือกษัตริย์ การที่เราฝันเห็นเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระหรือฝันเห็นกษัตริย์ราชินีบอกเลยว่าเป็นความฝันที่ดีมากยิ่งหากไม่เคยฝันมาก่อนเลยเชื่อเถอะว่าฝันนั้นจะนำพาโชคลาภก้อนใหญ่มาให้ หรือจะนำเกียรติยศชื่อเสียงและเรื่องโชคดีเข้ามาในชีวิตเตรียมซื้อลอตเตอรี่ได้เลย เลขนำโชคได้แก่ แปดสอง แปดสาม แปดแปด แปดเก้า แปดสองเก้า แปดสามเก้า ฝันว่าจับขี้หรือเปื้อนเปลือกของเน่าเสีย คนที่ฝันว่าได้จับขี้ฝันว่ากอดถังอุจจาระหรือฝันว่าจับขี้มีหนอนเยอะแยะสกปรกมาก เปื้อนเปลือกมือล้างเท่าไหร่ก็ล้างไม่ออกแล้วด้วยนั้น บ่งบอกว่าเตรียมรับโชครางวัลใหญ่ได้เลย คนที่ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหลายคนเคยฝันทำนองนี้แล้วมานักต่อนักแล้ว เลขนำโชคได้แก่ ห้าหก หกเก้า หกหก ฝันเห็นคนแก่ญาติผู้ใหญ่บรรพบุรุษมาบอก คนที่ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหลายคนเคยเล่าว่ามีปู่ย่าตายายมาบอกในฝันให้ซื้อเลขนั้นเลขนี้หรือท่านเหล่านั้นมายืนอยู่หน้าบ้าน อาจนั่งมากับรถคันใดคันหนึ่งแล้วนำเลขบ้านเลขรถมาเสี่ยงโชคก็ปรากฏว่าได้รางวัลใหญ่ เลขนำโชคได้แก่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า หนึ่งเก้า แปดแปด แปดเก้า นอกจากนี้ยังมีลางบอกเหตุที่ไม่ใช่ความฝัน อีกหลายอย่างที่บ่งบอกว่าจะได้ลาภจากการเสี่ยงโชคเช่น ผึ้งมาทำรังที่บ้าน โบราณว่าผึ้งมาทำรังบ้านใครจะให้โชคลาภแก่คนในบ้านนั้นแต่อาจไม่ใช่โชคขนาดใหญ่เพียงแต่อาจจะถูกหวยหลายงวดติดติดกันแต่หากขนาดของรังผึ้งใหญ่มากขึ้นเท่าไหร่ แปลได้ว่าโชคลาภความมั่งคั่งก็จะยิ่งมากขึ้นตามไปด้วย อย่างไรก็ตามหากผึ้งมาทำรังทางทิศใต้ของบ้าน ก็อาจจะบอกข่าวว่าจะสูญเสียผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านไปด้วยความชรา ได้เช่นกันเลขนำโชคได้แก่ สองเก้า แปดเก้า สองสอง งูหรือตัวเงินตัวทองผ่านหน้า หากเกิดเหตุการณ์งูเลื้อยตัดหน้า หรือตัวเงินตัวทองผ่านหน้ารถแบบไม่ทันตั้งตัวนักเสี่ยงโชคมักจะนำไปตีเลขเด็ด เพราะเชื่อว่าจะมีความโชคดีคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเลขนำโชคได้แก่ แปดถึงหก มีคนนำลอตเตอรี่มายัดเยียดขายให้ คนที่ไม่ใช่นักเสี่ยงโชคแต่อาจจะซื้อเพราะมีคนขายมาชักชวนให้ซื้อ ประมาณว่าเหลือชุดสุดท้ายหรือตื้อให้ช่วยซื้อจนจำเป็นต้องซื้อเพื่อตัดความรำคาญ หรือสงสารคนขายก็เลยหยิบเลขแบบไม่ตั้งใจ บอกได้เลยว่าส่วนใหญ่มักจะถูกรางวัล อุบัติเหตุก่อนวันหวยออก การเกิดอุบัติเหตุมีเรื่องต้องเจ็บตัวหรือรถถูกชนคนส่วนใหญ่ก็จะพูดว่าฟาดเคราะห์ไป เรื่องร้ายจะกลายเป็นดีหลายคนก็มักนำเหตุการณ์เหล่านี้ไปตีความตามเหตุที่เกิด เช่นเอาเลขรถที่ชนเราหรือเลขรถเราเองเลขห้องพักในโรงพยาบาลมาเสี่ยงโชคเสียเลยและหลายครั้งก็มีโอกาสถูกเลขเด็ดเหล่านั้นเสมอ ไฝแดงขึ้นที่มือ หรือจุดแดงที่นิ้วนาง คนที่มีจุดสีแดงขึ้นที่บริเวณฝ่ามือ หรือบริเวณนิ้วนางโบราณว่าจะมีโชคลาภเกียรติยศเข้าประกวดแข่งขันใดๆเช่นประกวดนางงามก็อาจจะชนะเลิศแต่หากสังเกตเห็นก่อนวันหวยออก อาจเป็นลางบอกเหตุว่าจะถูกหวยก็เป็นได้ เลขนำโชคได้แก่ หนึ่งเก้า หกหก หกเก้า